สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง มาตอนบ่ายๆสักรอบหนึ่งครับผม มาเมืองข้างนอก เพิ่นมาจากกรุงเทพอุทัยครับมาจังไดกันแน่ๆนะครับ ช่วงบ่ายๆนี้ก็ เทปูนครับผมพี่น้องเอ๋ย เทปูนใต้ถุนบ้านห้องเก็บเงินแม่หน่อยพุ่นนะครับ มันก็เป็นห้องเก็บเงินหรอกครับพี่น้องมันก็ห้องเก็บของนี่แหละแต่มันก็แซวกันเล่นๆเนาะ รถปูนเข้ามาประจำการแล้วครับผม พร้อมเทครับ ทีมงานเพิ่นก็ ขายรถตู้เปิดแสดงว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายแล้วครับพี่น้อง ทีมงานรถตู้เพิ่นก็อาจจะต้องไป ไปกันทะลักครับแต่ว่าอาจจะช้ากว่านี้หน่อยหนึ่งเพราะว่ามันอยู่อยู่บ่ไกลครับกันทะลักครับ ครับทีมงาน ปาดปูนข้างใต้ครับ ด้านนี้ก็จะมีแต่ มีแต่แต่ รถครับแล้วก็ต่อต่อไปข้างใต้พูนครับ ทำงานในที่แคบๆกะ ลำบากน้อยหนึ่งครับผม <laughs> ในห้องน้องเพิ่นก็ท่าทางจะเหน็ดเหนื่อยจากเมื่อคืนครับ มื้อนี้ยังบ่เห็นเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ตลอดนะครับแต่ยังไม่เห็นออกมาเลยสักคนครับ อ้าวอยู่นี่เอง นี่ครับน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ อยู่นี่ครับผม ครับ เดี๋ยวเรา ทีมงาน ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เทไปก่อนครับเดี๋ยวต้องปาดแล้วต้องปั่นปูนอีกหลายอย่างครับพี่น้องเอ้ยว่ามันง่ายๆนะครับนี่ ปูนลงครับตามรางครับ มีเครื่องทุ่นแรงนิดหน่อยครับ ช่วยกันโกยกันปาดนะครับ อันนี้เป็นห้อง ห้องเก็บเงินไม่หน่อยครับผม
ฝากติดตามอีกช่องหนึงครับช่อง เพื่อความบันเทิงครับ เพื่อ ผ่อนคลาย นี่เป็นการ มอบคำควบกล้ำเพื่อให้น้องไปปรับใส่บนเวที เพื่อที่ได้เสียงร้องที่ดี ดีก็ให้มันมีมี เอา
รอบๆนะครับ มันจะอยู่ ใกล้ๆครัวครับ เราก็จะเทเป็นช่องเปิดไว้ครับ ให้เอาของเข้ามาใส่ได้ เก็บได้ครับพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วว่าโคตรครับพี่น้องครับ ทำงานยากนิดนึงต้องก้มต้องเงยครับพี่น้อง ครับ มุดๆเงยๆครับผม นะครับบ้านตุ๊กตาเพิ่นก็ พ่อเอกบ้านอยู่เทิงๆครับ
แต่ว่ากันเว้าคำพวงที่ใด
อันนี้
การร้องเพลง
น้องอุ๋งเพิ่นก็มา
เฮ็ดให้ บ่ผิดเพี้ยน
ร้องเพลงกับ
การใส่ภาษา ที่
อีกช่องหนึ่งครับ
ชัดเจน เอาเจ็ดเอาคำง่ายๆเนาะ รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อรางรถยาง
ไปตั้งแต่ล้อแล้ว
ครับ
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อราง
ฟังดีๆเอาเอาให้มันได้ใจความเพื่อความพัฒนาของเรารถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
เราเหมือนกับว่า ครับอีกช่อง
รถยนต์ล้อยาง ล้อเหล็ก
ล้อเหล็กตรงไหนล้อเหล็กรถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อล้อยางรถยางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อยางรถยางล้อเหล็ก
รถยางเนี่ยรถรางล้อเหล็ก
รถรางล้อเหล็ก
โอ้ เอาสิเอาคำง่ายๆเลย เอาคำง่ายๆเนาะกลับเข้ามาหุงหุงอุ่นคือเก่าเนาะ
ครับน้องเพิ่นก็ ฝึกอันนี้ครับ
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะ
ฝึกร้องเพลงฝึกให้ใส่คำครับ
หมึกหมด
ฮะ
โจทย์ยากเหลือเกินทำงาน
หมึกหกล้อล้ม
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
น่าจะเป็นหนาวนะครับถ้าผม
หมึกหกล้อล้ม
เป็นน้องของคนนี้เป็นน้องของเอ่อพ่อเอกครับ
โอ้ยเนาะ
ชื่อช่องเอลแล้วแต่จะเฮ็ดอย่างเงี้ยนะครับผมจำช่องเพิ่นเต็มๆบ่ได้นะครับพี่น้อง
อันนี้คือการแนะนำการร้องเพลงให้อีหลาเนาะเพื่อให้ไปปรับใส่นะครับเพื่อที่ได้ภาษาที่ถูกต้องสละสลวยสวยงามบ่ให้ผิดบ่ให้เพี้ยนเนาะเดี๋ยวจะจะให้อีหลาร้องเพลงให้ฟังจากเพลงเนาะเอาเพลงนี่ล่ะเพลงที่ว่าแจ้งเกิดให้กับอีหลาเฮาเนาะเอาเดี๋ยวฟังเสียงสดๆกับบรรยากาศที่
นะครับอืม มาฟังเพลงครับ
เพิ่นเพิ่นถ่ายไปตั้งพุ่นเพิ่นสร้างกำลังเทปูนอยู่ครับบรรยากาศตอนนี้
เอาบรรยากาศนะครับพี่น้อง
โอ้ยเนาะเสียงอาจสิมีสอดแทรกเข้ามาแน่เดียว
ทางเทปูน
เอาหันมาทางพี่บัดนี้
ครับ
ให้อีหลาร้องเพลงแบบอะคูสติกให้ฟังจักหน่อยๆเนาะครับผม
อืม มาฟังเพลงกับ หาหน่อยกันครับผม สวดๆครับพี่น้อง
เด็กตาดำๆก่อนพุทธมสามจบกศน ภาพจำหน้าแม่พอ หากน้องเพียงลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่ง
นี่ครับ
ที่พา
น้องเพิ่นก็บรรยากาศลูกทุ่งทุ่งพี่น้อง
มีชีวิตดีกว่านี้
สวดๆนะเพิ่นนะครับพี่น้องจังว่า
โอ้ยหอดท่อนฮุกอยู่
ม่วนหลายพี่น้องเอ้ย
เอาขอท่อนฮุกจังหน่อย
<laughs> บรรยากาศครับบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง
ลืมหอดเพลงจากของวันนี้โอ้
บรรยากาศบรรยากาศ
มือแรกไปทำการแสดงอยู่ใส่กล่องมือแรก
ลูกทุ่งทุ่งกับเพลงของหลาน้อยครับพี่น้องเอ้ย
กันทะลักนะครับเมื่อคืนกับอยู่ บุรีรัมย์เนาะ
โอ้ลมลมเย็นๆครับ
เดินทางมาหอดกะประมาณเกือบแจ้งคนละเนาะ เอาครับสำหรับมื้อนี้ก็เสียไว้สนิทสก่อนให้อีหลาเพื่อได้ไปนอนพักผ่อนนอนหลับฟังเพลงก่อนนะครับมื้อแรกจะพอกันที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ
ครับ
สำหรับ ช่องของคุณแอลแล้วแต่สิเฮ็ดก็ฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องเนี่ยกันแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
นะครับบุญเอี้ยวและตะเสียกับช่องเพิ่น ผมจำไม่ได้ครับผม อืม ผมมาเจียมน้ำเพิ่นครับ
เด็ดยังไงพี่
อือฮึ
เออได้อยู่
อืม
โอเค
ครับ ทางมันก็เทปูนไป พี่น้อง อือฮึ อืม บรรยากาศทั้งใจครับพี่น้องฟังเพลงหนองพันมาแล้วก็มาดูงานของเราต่อครับผม จำก็ มันเกียรติจังหวัดใต้นี่แหละครับผม ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสะหนะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ